ลำดับที่ห้า มลทินยิ่งกว่ามลทิน พระพุทธภาษิต มลิทยาดุจจริตัง มัชเชรังดะดะโตมะลัง มลาเวปาปกาธัมมา อัสมิงโลเกปรมหิจะตโตมลามะละตรัง อวิชชาปรมังมะลัง เอตังมะลังปะหันตวานะ นิมมลาโหทะภิกขโว แปลความว่า ความประพฤติชั่วเป็นมลทินของหญิง ความตระหนี่เป็นมลทินของผู้ให้ ทำอลามกเป็นมลทินทั้งในโลกนี้และโลกหน้า เราจะบอกมลทินที่ยิ่งกว่ามลทินทั้งหลาย คืออวิชชาเป็นมลทินอย่างยิ่ง ภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายจงละมลทินนั่นเสีย แล้วเป็นผู้ไม่มีมลทินเถิด อธิบายความ ความประพฤติชั่วเป็นมลทินของหญิง ความประพฤติชั่วในที่นี้ท่านหมายเอาความเป็น ชู้ความนอกใจสามี สำหรับหญิงไม่มีความชั่วอะไรที่เลวยิ่งกว่านี้ เป็นความชั่วที่สามีไม่อาจให้อภัยได้ อยู่บ้านหลังคารั่วหนึ่ง นายอยุติธรรมหนึ่ง เพื่อนบ้านชังกันหนึ่ง และภรรยานอกใจหนึ่ง สี่อย่างนี้ก่อความเดือดร้อนอยู่เสมอ มองในแง่จิตวิทยาครอบครัว ภรรยาจัดว่าเป็นขุมกำลังของสามี ภรรยาดีรู้จักเกรงและเคารพนับถือสามีทำให้สามีปลาบปลื้มใจ ทำงานได้มาก แม้จะเหน็ดเหนื่อยก็ไม่เบื่อหน่าย สามีย่อมต้องการ การยอมรับนับถือของภรรยา ได้รับการยกย่องจากภรรยา ทำนองเดียวกับที่ภรรยาต้องการความรักความปราณีจากสามี ใครจะดูหมิ่นก็ไม่เสียใจเท่าภรรยาของตนดูหมิ่น ใครจะยกย่องก็ไม่ดีใจเท่ากับภรรยาของตนยกย่อง สามีที่มีความภาคภูมิใจในตน เพราะการยกย่องนับถือของภรรยาเป็นสามีที่มีความสุข อันหนึ่งสามีใดหาเลี้ยงภรรยา ถ้าภรรยานอกใจสามีนั้น นอกจากจะได้รับความตำหนิติเตียนจากชาวบ้านแล้ว ยังบาปมากอีกด้วย เป็นมลทินทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ตนเองต้องอับอายแล้วญาติพี่น้องพ่อแม่ ยังต้องพลอยอับอายด้วย คนดีไม่มีใครต้องการคบหาสมาคม เป็นข่าวติดตัวหญิงนั้นไปตลอด ยังจะต้องไปนรกเสียอีกด้วย การประพฤตินอกใจจึงจัดเป็นมลทินอย่างยิ่งของหญิง ความตระหนี่เป็นมลทินของผู้ให้ เมื่อทานจิตตุบาทเกิดขึ้นเพื่อการบริจาควัตถุอย่างใดอย่างหนึ่งแก่ผู้อื่นเป็นส่วนตัวหรือส่วนรวม พอมัจเฉรจิตเกิดขึ้น ก็แปลว่ามลทินเกิดขึ้นในใจทำให้สละไม่ได้ ท่านจึงสอนว่า เมื่อจาคะเจตนาเกิดขึ้นให้รีบทำเสียทันที ถ้าปล่อยทิ้งไว้ใจอาจกลับได้และน้อมไปในที่ต่ำ หรือน้อมไปในบาปได้ พึงดูตัวอย่างเรื่องพราหมณ์ จู เลกสาดก ใน บาปวรรควรรณนา ความว่า เขาฟังธรรมของพระพุทธเจ้าแล้วเลื่อมใส ต้องการถวายอะไรสักอย่างหนึ่ง เพื่อให้สมกับความเลื่อมใส แต่เขามีผ้าห่มอยู่ผืนเดียว เปลี่ยนกันห่มกับภรรยา พอคิดจะถวายความตระหนี่ก็มาดักเสียทุกที คิดกลับไปกลับมาอยู่จนเกือบ รุ่งจึงได้ถวาย พระศาสดาทรงสนับสนุนว่าควรรีบทำความดี พึงห้ามจิตจากบาป เพราะถ้า เพราะถ้าทำบุญช้า ช้าจิตย่อมน้อมไปในบาป จิตให้กับจิตไม่ให้ย่อมรบกันอยู่เสมอ ผลัดกันแพ้ ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะ อย่างใดมีกำลังกว่าอย่างนั้นก็ชนะไป สำหรับผู้ที่ที่จะให้ความตระหนี่เป็นมลทินอย่างแน่นอน เพราะเข้ามารบการให้เสีย บาปธรรมเป็นมลทินในโลกทั้งสอง บาปธรรมแปลว่าความชั่ว มีผลเป็นทุกข์ทั้งในโลกนี้และโลกหน้า บาปให้ทุกข์ในโลกนี้โดยการถูกจองจำทำโทษการถูกติเตียนความอัปยศการถูกตราหน้าว่าเป็นคนเลว บาปให้ทุกข์ในโลกหน้าโดยการต้องบายหน้าไปนรก หรือเปรตอสุรกายหรือกำเนิดสัตว์เดรัจฉานอันให้ทุกข์ยิ่งกว่าในโลกนี้อีกหลายเท่า อวิชชาเป็นมลทินอย่างยิ่ง มลทินทั้งหลายมีอวิชชาเป็นรากเหง้า เป็นต้นตอ อวิชชาคือความไม่รู้หรือความโง่นั่นเอง ในในชีวิตหนึ่งหนึ่งเราต้องเสียค่าโง่มากมายเกือบตลอดชีวิต การที่ดำเนินชีวิตผิดพลาดไปก็เพราะอวิชชา คือไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคต ไม่รู้ว่าเหตุอย่างนี้จะก่อให้เกิดผลอย่างไร เมื่อทำเหตุไปแล้วผลไม่ดีเกิดขึ้นแล้ว จึงมานั่งเสียใจภายหลังว่า ถ้ารู้อย่างนี้อืมไม่ทำท่านดีกว่า ในทางธรรม อวิชชาคือความไม่รู้อดีตอนาคตปัจจุบันหรือไม่รู้จักทุกข์เหตุแห่งทุกข์ความดับทุกข์และทางปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ อวิชชาจะดับไปได้ก็ต่อเมื่อวิชชาเกิดขึ้น เหมือนแสงสว่างเกิดขึ้น ความมืดก็หายไป ตราบใดที่อวิชชายังมีอยู่ มลทินอื่นๆก็เกิดขึ้นในเสมอ เพราะฉะนั้นจึงทรงแสดงว่า อวิชชาเป็นมลทินอย่างยิ่ง พระศาสดาทรงเตือนว่า เมื่อรู้อย่างนี้ควรละมลทินทั้งหลายเสีย และเป็นผู้ไม่มีมลทินเถิด พระศาสดาประทับอยู่ที่เวฬุวนาราม ทรงปรารภกุลบุตรผู้หนึ่ง จึงตรัสพระธรรมเทศนานี้ มีเรื่องย่อดังนี้ เรื่องกุลบุตรคนหนึ่ง กุลบุตรคนหนึ่งมีภรรยาที่มักประพฤตินอกใจ เขาเกิดความละอายจนไม่อยากพบหน้าใคร เลิกการบำเพ็ญกุศล เช่นการถวายทานและบำรุงภิกษุสงฆ์ ต่อมาอีกหลายวันจึงไปเฝ้าพระพุทธเจ้า พระพุทธองค์ตรัสถามว่าทำไมจึงหายหน้าไป เขากราบทูลเรื่องทั้งปวงให้ทรงทราบ พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่า เราเคยกล่าวไว้แล้วว่า สตรีทั้งหลายเหมือนแม่น้ำ วงเล็บเปิดเป็นของสาธารณะวงเล็บปิด เป็นต้น บัณฑิตไม่ควรโกรธสตรีนั้น แต่ท่านจำไม่ได้ เพราะพบปกปิดไว้ เมื่อบุรุษนั้นทูลถามจึงตรัสเล่าให้ฟังโดยชาดกว่า ธรรมดาสตรีในโลกเป็นเหมือนแม่น้ำ หนทาง โรงดื่ม ที่พัก และบ่อน้ำ เวลาย่อมไม่มีแก่สตรีเหล่านั้น รวมความว่าสตรีเป็นของสาธารณะ เหมือนแม่น้ำหนทางเป็นต้น ใครจะผูกขาดไว้เป็นเจ้าของแต่ผู้เดียวนั้นยาก ส่วนที่ว่าเวลาย่อมไม่มีแก่สตรีเหล่านั้น มีความหมายสองใน คือในหนึ่ง สตรีไม่ชอบระเบียบ ไม่ชอบอยู่ในข้อบังคับ ชอบฝ่าฝืนระเบียบวินัย อีกในหนึ่งสตรีนั้นในการเสพกาม ในการประกอบเมถุนกรรมทำได้ทุกเวลา ฝ่ายบุรุษนั้นประกอบเมถุนกรรมได้บางเวลา เพราะฉะนั้นท่านจึงว่าเวลาย่อมไม่มีแก่สตรีเหล่านั้น ที่ได้ทุกเวลาเพราะธรรมชาติเป็นอย่างนั้นเอง พระบรมศาสดาตรัสดังนี้แล้วจึงทรงย้ำว่า ความประพฤติชั่วเป็นมลทินของหญิงเป็นอาทิ มีนัยยะดังพรรณนามา